ชอบเที่ยวขอเสียง ฉันชอบเที่ยวมันเป็นหรือไงฉันรักนายเสียงโดนเลยเมื่อไรโดนจังหวะเดดีอันหนึ่งสองสามสี่เชิญจี เฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่เฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่ ที่เป็นกูรัสเตียที่รักสนุกชอบไปบุกอาตามผับตามบาร์ฉันชอบคุยกับคนปากหนาชอบเฮฮาอย่าไปว่าผู้ชายคุณพ่อคุณแม่ฉันอยู่ในใจมาเดียวก็มาไปละกำรายงานตัวตอนนี้มีเวลาโชว์ชอบเต้นโรโรในโกพาเด เฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่ เฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่ โยเฮ้ ที่ตกเย็นโทรถามเพื่อนสาวว่าคืนนี้เราจะไปได้กันดี เห็นแบบความรักเรียนดีอาทีทีทีก็เดเดเดเพื่อนสาวเชื่อบอกก็ไม่รักเลยใจว่าคืนนี้ไปก็ไม่เกินเตเสียหนึ่ง two ยันเรามาแต่งตัวน่ารักสวยรักงามก็ไม่ต้องรักดีละตอนออกก่อนแมวมาคืนเด้อโนเรียนโดนโยเจทองลาเฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่เฮ้เย่เย่เย่เฮ้เย่เย่ ถึงจะรักสนุกอย่างไรโอ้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 ฉันรักได้เสียงดนตรี โอ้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 ไม่ทำตัวให้เป็นราคี ถ้าชอบดนตรีชาวนาดีสุดท้าย ฉันชอบเที่ยวไม่ผิดหรือไงฉันรักในเสียงดนตรีเมื่อไรโดนจังหวะเดียวหนึ่งสองสามสี่เชียงจี เย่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  เย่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  เย่ มากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนส่งเสียงครับผม วันนี้เราจะเอาเพื่อนกลับบ้านโอเคไหม โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวังว่าเธอจะหายไป หรือว่ามันตาแต่เธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็ฉันจะออกมาสักดีไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่ก็อยากเจอ โย่ ยังไง พี่หมิวเมาหรือยังครับพี่หมิวเมาหรือยังฮะ โอ้ยสักในสักในนะหากเธอคิดจะซึ้งกันโอ้ยิ่งคิดยิ่งหวั่นว่าเธอจะหายไป เห็นนะว่ารักว่าเป็นคนที่เหงาใจเอียเธอคิดว่าไปเนี่ยเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากจะเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็ฉันจะออกมาสักดีไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ โอเค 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 อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมาอยากจ้องตาเธอเหลือเกินอยากได้เจอได้คุยได้เพลิดเพลินก็ฉันจะออกมาสักดีไหม ทีมงานเจ้าภาพมีแก้วยกแก้วขึ้นมานะครับผมยกแก้วขึ้นมาสูงๆแล้วเราก็ดื่มไปด้วยกันนะครับผมในค่ำคืนนี้โอ้โหโอ้โห หมดแก้วหมดแก้วหมดแก้วไปเลยโอเคไหม One two three โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ แค่โสดอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับ เย้ เพื่อนเจ้าภาพคนโสดมีไหม โยโยโย โย ยกมือขึ้นสูงๆแล้วก็โดดไปพร้อมกันนะ โนโม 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 โน อยู่คนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไปจะเศร้ากันไปทำไมในเมื่อไม่มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ช่างมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นะมันไม่ต่างมันคนเรื่องฉันลืมผู้ได้กันแล้วก็ตามคุณก็ตามมันไปแก้เกแล้วก็ตามคุณก็ตามมันจะไปฉันนี่ก็ไปฉันไม่ได้ฉันเดี๋ยวนี้คู่รักเหตุต่างจะมองมันก็ไม่บางจะคุยไม่คุยตั้งเช้าตอนนี้บอกว่าขาดความสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีกูก็ไม่ตายคนยังชีวิตอย่างนั้นฉันล็อกกันไปคืนนี้ฉันกันไปให้พอดิย้อนเราไปวันพรุ่งนี้เช้าคืนนี้ก็ที่เคยโอกาสความสดมันมาหาอีกครั้งที่คนมันรักเราจริงผมไม่ทิ้งไว้อย่างนั้นจะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกันลองส่งไปสักหนึ่งนี้รอให้ใจคนที่ดีต้องมีสักวัน หน้าหนาวเข้ามาในสีของหัวใจยังว่างก็โสดเอเล่บ่เป็นเศรษฐีหัวใจห่างห่างจะเทียบชีความสิมีผู้รักมาเอาใจไปรักษา สร้างว่าจบระบายไม่ร้องไปก็ไปเสียใจที่บ้านมาเชื่อกันฝันจบมันประกอบกรรมมีบริกรรมมาคือสาวไว้ซ้ำแต่สุดชนอีกก็จะบอกเป็นอย่างเป็นตาสารหาตาบาขวหลักอีสานจะเอียงก็บอกเห็นว่าขาดความสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีกูก็ไม่ตายเขายังเชื่อไว้อย่างนั้นฉันร้องกันไปคืนนี้ฉันกันไปให้พอดิเดี๋ยวเริ่มไม่วันพรุ่งนี้ซ้ำให้ดีก็ที่เคยแค่ความสดมันมาหาอีกครั้งเห็นคนมันรักเราจริงผมไม่ทิ้งไว้อย่างนั้นจะคิดมากไปใช่ไหมราชคนก็เหมือนกันเราสดไปสักหนึ่งเดียวรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน ต้องมีสักคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้แค่ยังไม่มีแค่เพียงเงาในวันที่เราเสียใจอย่าเปลี่ยนชีวิตเราไปแม้ว่าตอนนี้มันท้อแต่ฉันก็เริ่มต้นมาก็เช็ดน้ำตาดิก็ลุกขึ้นมาดิมายกใจให้คนที่ใจกันใจดิวันเวลาเชื่อมองทุกอย่างบางคนรุนใจไม่เคยล้มมีวันตามมาเสียใจในชีวิตว่าใจชีวิตคู่กันจนวันสุดท้ายแค่เขาบ่หักบ่สุดบ่แค่แต่มาเสียใจแค่คนเดียวไหนบ่หักกันจริงว่าจริงว่าฝาหลอกลวงแล้วก็หักไปยังไม่สนยังไม่แคร์ยังไม่ใส่ใจยกแก้วไม่ใช่หรอกดีใจโดนบอดีขายมันโกนหนังกูยังไม่ตายขาดความสนมันกลับมาอีกครั้งไม่มีกูก็ไม่ตายคนจึงเชื่อไว้อย่างนั้นฉันล็อกกันไปเกิดดีใจกันไปให้พอดิย้อนเราไม่วันพรุ่งนี้ซ้ำให้ดีก็ที่เคยขาดความ ส่วนมันมาหาอีกครั้งถ้าเกิดมันรักเธอจริงคงมันชิงไว้อย่างนานจะคิดมากไปจนมันรักจุกคุณก็เหมือนกัน มาโสดไปสักหนึ่งเดือนรอให้ใจตัวเองดีต้องมีสักวัน อีน้องโอ้ อีน้องโอ้ น้องโอ้ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะจ๊ะ โยโฮ ผู้สาวผมสั้นอยู่ใสเนาะ บ่มีแต่ว่ามีแต่ผู้สาวเซ็กซี่คนสวย
สาวผมสั้นท้องลายอยู่ไหนคะ <laughs> สักไล่บ่ เห็นเธอแล ก็ถือชะตา มักหลายว่าจักสิเห็นจังใดขันเขาหัวจาหาแท้แล้วรับบ่ได้ดูแล โอ้โอ้ ก็เจ้าตาหังคักอีหลีเบิ่งดีๆตรงสเปกลายเจ้าสิมักบ่นอคนท้องลายกินเหล้าเก่ง ปานนี้ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามักเธออีหลีเอาจังสีขอจาก2 นาที สิแนะนำตัวเป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหากยากเจ้าเมียงสิได้บ่ดื้อเตออยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ เหมือนทั้งผู้หายานบ่ถือใจยานจะรับบ่ได้ ยานไร้สไตล์เฮาบ่โส กา เฮ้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  ผมยาวหรือผมสั้นก็สวยค่ะ อะ สาวผมสั้นกินเหล้าขาวผมได้เนี่ยสุดยอดครับ เหล้าสีบ่มีเงินซื้อเหล้าขาวกินอย่างเดียว ไว้ ไว้ ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามัก อีหลีเอาจังสีขอจาก4 นาที สิแนะนำตัวเป็นคนผมสั้นผิวว่าขาวสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหากยากเจ้าเมียงสิได้บ่เดือดเธออยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ เหมือนทั้งผู้หายานบ่ถือใจยานจะรับบ่ได้ ยันไล่สไตล์ เป็นคนผมสั้นผิวบ่ค่ะสักลายเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหากยากก็มีสิได้บ่ดื้อเติมอยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ มือมันถึงผู้อายยานบ่ถึกใจยานจะรับบ่ได้ ยันให้สไตล์เฮาบ่เสิ กา อุสอ่อนแต่ไม่หลุดกินเหล้าขาวนี่ละ เหล้าสีบ่มีเงินซื้อเหล้าขาวพะนะ ดีๆนะเขาจะสิบ่ได้เข้าฟ้าน้องสาวใหญ่ เฮ้ย ขอเสียงคนอกหักนะคะ อกหักแต่บ่กล้าบอกผัวค่ะ ไปไปไป ไปไม่กลับหลับแล้วไม่ตื่นตื่นแล้วไม่มีหนีแล้วไม่พ้นละผัวรู้ว่าสน แอบเย็ดคนอื่น ตื่นเช้ามาทาละปากแดงเล่นละไว้แค่แรงว่าโรงเพื่อนละผัวเพื่อนอยู่รอ อะคอยส่งทุกเช้า เอาลูละเฟ หัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนลอ มากกว่าหัวใจเขาไม่ส่งเฟ หัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล่อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกว่าหัวไม่กล้าบอกหัวไม่กล้าบอกหัวหัวต้องกันลบตีนต้องลบตีนต้องลบตีนหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีดงอเชื่อมีดงอเชื่อมีดงอเลยแม่ขอรักใคร เรรักผัวคนเดียวที่อรอ นั่น อายอกทอ มีแน่เจ้าชู้เล็กก็ไม่ได้หลายใจ แต่ผัวใครใส่มารกกับผัวเฉล ไม่แน่เจ้าชู้ละก็สู่เป็นสันดานแต่ผัวชาวบ้าน มันน่า เอ โอ้โอ้โอ้ โอ้กูสะอ่อน อาโลลเฟ หัวใจก็เต้นเหมือนใบมะคนโล มากก็หัวใจเขาไปส่งเพลงหัวใจสลายอุ้ยตายตา ตาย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 คนรอมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกหัวไม่กล้าบอกหัวไม่กล้าบอกหัวก็ตั้งเงินหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำ แต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวเธอมีดงอชื่อมีดงอชื่อมีดงอเลยไม่ขอรักใคร ได้รักผัวคนเดียวที่อรอนั่น อายอกยอ ไม่น่าจะชู้และก็ไม่ได้ไล่ใจ แต่พวกให้ใจมาร้องกับผัวชะเล ไม่แน่จะสู้ละก็สู้เป็นสนานแต่ผัวชาวบ้านมันน่าเก๋ โอ้ยมาเห็ดงึงงงังเห็นหน้าโซเฟอร์อะไร เห็นแววตาที่เธอมองมาก็หูว่าหักเขาบ่ได้เปลี่ยนใจเจ้าดอกว่ามันคงถึงเวลา แม้ในใจเธอจึงจะไว้อยู่ตรงนี้จะหูดีว่าคงเป็นไปบ่ได้แล้วล่ะ ถึงควรมา คำนางเจ้ามาสร้างมาลงใดเจ้าสั่งมาดลืมไหลทั้งที่เคยเว้าไว้ทางน้องสร้างบ่จา โอ้ยใจน้องสร้างบ่จา โอ้ยได้นางที่ทิมสัญญาที่เคยไว้บอกว่าสิดลป่านไหนคำว่านางหักอายคำนี้สิบ่จา โอ้ยใจน้องสิบ่จา ทุกเรื่องราวที่เราร่วมผ่านกันมาสิเอาน้ำตาลบเลือนบ่ให้เปลี่ยนใจเจ้าดอกว่า อ้ายขอสัญญา ขอให้ดีไปที่เธอที่รักทุกที่เคยหักสิบ่ฟังทางเดินเจ้าดอกว่าสิบ่ทวงสัญญา เฮ้ เฮ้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  เฮ้เฮ้ คำนางเจ้ามาสร้างมาลงใดเจ้าสั่งมาลืมละอายคำที่เคยเว้าไว้ทางน้องสร้างบ่จาง ไอ้ใจน้องสร้างบ่จาง โอ้ยได้นางที่สิมสัญญาที่เคยไว้บอกว่าสิดลป่านไหนคำว่านางหักอายคำนี้สิบ่จาง โอ้ ใจน้องสร้างบ่จางสมุนแมงมวยค่ะ เฮ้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 ไป นากิโตะ เดี๋ยวเดี๋ยว เย้